สวัสดีฮะวันนี้วัน อะไรวะ <laughs> เหี้ย อีกแล้วมันเป็นแบบนี้บ่อยมากเลยวันอังคารที่21พฤศจิกายนนะฮะ ไม่มีอะไรนะวันนี้ครับไม่ได้เหมือนเมื่อวานที่มีเอาเค้กวันเกิดมาให้ยายแล้วก็ไม่ได้เหมือนเมื่อวานซืนที่ผมไปฟิวเจอร์นะวันนี้ไม่ได้ทำอะไรนะฮะนั่งตัดต่อวิดีโออะไรไปต่อไปนะฮะ Mario Wonder จบแล้ววันนี้ ตัดต่อตอนสู้บาวเซอร์จบแล้วแต่ว่ายังดาวซ้ายยังไม่ได้เล่นแต่ทีละคลิปนึงเดี๋ยวไม่ต้องออกพรุ่งนี้เดี๋ยวต้องเล่นพรุ่งนี้นะแล้วต้องเล่นให้จบด้วยนะฮะไม่รู้ใช้เวลานานขนาดไหนไม่รู้ว่าจะอัพทันเวลาปกติของผมหรือเปล่าช่วงนี้วันนี้ก็ไม่ทันหรอกเพราะว่า ตอนกลางวันแม่เขาเรียกลงไปข้างล่างนะก็อย่างที่ผมบอกแหละ เมื่อวานผมบอกว่ากูพูดมันกูบอกแต่กูจำไม่ได้ว่ากูบอกว่าบอกก็บอกไม่บอกไม่บอกนะแต่ วันนี้ตอน5 โมง6 5 โมงเย็น6 โมงเย็นแม่เขาต้อง เขาไปหาหมอเพราะอะไรสักอย่างอะไรไม่รู้เหมือนกันนะก็ เป็นหมอนัดไงก็เลย ให้ผมลงไปก่อนนะเพราะว่าแม่ของโจเขาไม่อยู่ไงก็ถ้าเกิดผมไม่ลงไปก็เหลือแต่พี่ข้างล่างอยู่คนเดียวนะฮะผมก็เลยต้องลงไปอยู่ข้างล่างก่อนนะฮะวันนี้ก็เลยเวลาตัดต่อก็เลยตัดไม่พอนะฮะก็เลยอัพไม่ทันอัพไม่ทันตอน 2 ทุ่มปกติของผมนะฮะเพราะว่า มันใช้เวลา render นานอะไรอยู่ใช่ช่องเนี่ยผมก็กะจะแบบตัดอะไรอัดเสียงอะไรให้มันเสร็จก่อนที่ผมต้องไปนะแต่ว่าแม่เขาไปก่อนเวลาครึ่งชั่วโมงแถม กลับมาช้ากว่าที่บอกชั่วโมงหนึ่งนะก็เลยมันก็ไม่ทันนะไม่เป็นไรหรอก อัพก็อย่างน้อยก็ได้อัพแหละไม่ใช่นะ <laughs> ก็แต่นั่นแหละฮะวันนี้ก็นอกจากนั้นไม่มีอะไรอ่ะก็WarioWare ของพรุ่งนี้ก็ตัดเสร็จแล้วก็ ตั้งเวลาอัพไปเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องพอตื่นมาเดี๋ยวต้อง อัด Mario Wonder คลิปสุดท้ายจะจบกับ Mario Wonder นะฮะ เรื่องนี้ก็เล่นมาตั้งนานแล้ว <laughs> จริงๆมันช่วงที่ไปรับปริญญามันไม่ได้ถ่ายมาตั้ง10 วันยังไงมันเลยนานนะมันก็ไม่งั้นก็จบไปตั้งนานไม่ต้องหลายวันแล้ว ไม่นอนอะไรเนี่ยมันก็ดึกแล้วเนี่ยกู เอาผ้าปิดไฟไปหมดแล้วเนี่ยไม่รู้นอนแล้วยังไงไว้เจอกันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับ